ສະບາຍดี สวัสดีครับนะ ຂໍຕ້ອນຮັບທຸกท่านนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะกูเองก็จะพาทุกคนเนาะได้มาเบิ่งในความคิดเห็นของบรรดาพี่น้องชาวไทยที่มีการแสดงความคิดเห็นต่อกับคนลาว ซึ่งเชื่อว่าอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยในแง่ความคิดของคนไทยเนาะยังคงรู้สึกดี แล้วก็ยังคงฮักอ่าคนลาวหรือว่าพี่น้องชาวลาวอยู่เสมอมา ซึ่งถ้าว่ามันแสดงออกอยู่บ่อนใดเนาะ ซึ่งมันแสดงออกอยู่บ่อนที่ว่าทุกๆเทื่อที่อ่ากูได้มีการเฮ็ดคลิปหรือว่าอัดคลิปเนาะเกี่ยวกับพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนี่ยที่ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยนี่เพิ่นได้มีการคอมเมนต์เข้ามา แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ยังคงหวังดีอยู่เสมอ ซึ่งว่าคลิปนี้เนาะคือกูจะพาทุกคนมาเบิ่งคอมเมนต์นะคอมเมนต์ที่ว่ากูได้มีการรวบรวมเอามาให้ทุกท่านได้เห็นกันเนาะที่ว่าพี่น้องชาวไทยได้มีการคอมเมนต์เข้ามา แสดงความคิดเห็นต่อกับคนลาวเฮาเนาะว่ามีความคิดเห็นกันจังใดหลังจากที่ผ่านมาเนาะกูเองก็ได้มีการอ่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับที่ว่ามีพี่น้องคนลาวเฮาไปขายเครื่องขายของเนาะอยู่แถวๆแบบว่าเป็นเขตชายแดนหรือว่าเป็นตลาดชุมชนเนาะหรือว่าเป็นตลาดลาวไทยจังซี่นะเนาะก็ได้มีคอมเมนต์ของพี่น้องฝั่งไทยเข้ามาหลายหลายๆคนก็ส่วนใหญ่ก็ถือว่าแสดงถึงความจงรักภักดีเนาะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยของคนลาวเฮามาโดยตลอดเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนาะหรือว่าคอมเมนต์นี้จะมีคอมเมนต์ว่าเนาะได้กันแด่เนาะฉะนั้นแล้วก็ฝากทุกๆท่านเนาะติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกัน แล้วก็สำหรับท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นกันแบบใดเนาะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเนาะหากว่ามักก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูดแด่เนาะโอเคเฮามาเบิ่งคอมเมนต์กันอีกนี้เลยนะทุกคนสำหรับคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าฮักกันเด้อบ้านพี่เมืองน้องแพงกันไว้ อย่าสะขือตึ๊ดๆๆ <laughs> กูดกูดบ่ค่อยอ่านเนาะอันนี้ทำบ่ต่างกันเนาะอ่าสำเนียงภาษาเดียวกันเว้ากันรู้เรื่องเข้าใจนะอ่าสำหรับคอมเมนต์นี้เพิ่นก็บอกว่าเมื่อก่อนเป็นประเทศเดียวกัน พี่น้องกันตัดกันไม่ขาดนะครับผมนะฮะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าชื่นใจครับนะครับ อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอดไป ขอให้สายเลือดสองฝั่งโขงฮักแพงกันตลอดไปเด้อเนาะโอ้เฮาก็ฟังแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจแท้ๆเนาะคนไทยอีสานเป็นมิตรกับสปปลาวล้านเปอร์เซ็นต์จ้าฮักกันไว้เด้อลาวไทยนะครับผมนะฮะแล้วก็บอกว่าดีใจที่เห็นคนลาวมีความสุขครับนะพวกเขาก็มีพวกเขาก็มีความดีใจเช่นเดียวกันเนาะฉันเป็นคนไทยดูแล้วน้ำตาซึมจ้าเนาะก็จะเห็นมิตรภาพเนาะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าไม่แปลกใจนะครับไทยลาวพี่น้องกันนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าคนไทยกับคนลาวแยกกันแทบไม่ออกว่าอยู่คนละประเทศ หน้าตาครับภาษาวัฒนธรรมนิสัยเหมือนกัน อย่างคนลาวบางกลุ่มยังมีอคติกับประเทศไทยนะครับทั้งๆที่ประเทศไทยมีการเรียนการสอนในโรงเรียนลาวคนพี่อ่าลาวลาวคนพี่น้องกับประเทศไทยนะครับนะฮะอันนี้เขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่านี่แหละครับแม่ทัพภาคที่สองคำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยบ้านพี่เมืองน้อง ผมขอชื่นชมแม่ทัพทุกท่านนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคำพูดที่ในที่ว่าท่านแม่ทัพภาคที่สองได้เอ่ยได้เอ่ยไว้นะครับผมนะฮะอ่าเขาก็บอกว่าชมแล้วไม่ซีเรียสนะครับผมนะฮะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่านะฮะจากคุณตาหน้าใสนะครับผมหากรับชมหากรับชมอยู่ก็ก็ฝากไปถึงนะครับพ่อน้อยนะครับที่จังหวัดเลยนะครับผมก็รู้จักท่านอยู่ท่านก็ติดตามช่องของผมตลอดนะครับเขาบอกว่าเคยไปตลาดไทยลาวแถวนครพนมก็เห็นตำรวจนะครับบริการกับแม่ค้าชาวลาวดีนะและเวลาที่มีงานนมัสการพระธาตุพนมจะมีชาวลาวข้ามมาเยอะมากตำรวจที่นั่นก็บริการดียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองกับชาวลาวตอนประกาศให้ทุกคนเราตอนนะครับประกาศให้ทุกคนระวังตัวและให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับคนลาวก็น่ารักทุกคนนะครับรู้จักหยอกล้อทหารไทยอ่านะครับพี่น้องลาวที่มาด่าไทยส่วนใหญ่จะไม่ใช่พี่น้องลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนอย่างที่พูดไว้ไทยลาวลาวไทยพี่น้องกันครับเรามีบรรพบุรุษเดียวกันเราต้องรักกันไว้นะครับผมโหก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์แล้วที่ฟังแล้วก็รู้สึกดีนะครับผมนะฮะผมคนไทยดูแล้วก็ยิ้มตามมันน่ารักนะครับเต็มไปด้วยมิตรภาพจริงๆไว้ใจกันเชื่อใจกันนะครับต่างจากอีกประเทศนะครับไม่ขอเอ่ยนะฮะที่เต็มไปด้วยความเครียดนะครับถ้าเขาไม่ไม่มองโลกในมุมแห่งความเป็นจริงไม่ยอมออกมาจากจิตใจที่คับแคบนะครับเกลียดแค้นโดยไม่ได้มองเห็นเป็นจริงในอนาคตเขาก็จะต้องอยู่คนเดียวนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่านะฮะนี่ที่นี่คือตลาดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตรงข้ามกับบ้านใหม่สิงห์สัมพันธ์บ้านผมเองนะครับผมคนไทยคนลาวเรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเอื้อเฟื้อต่อกันเหมือนญาติร่วมแผ่นดินเดียวกันนะครับแต่ต้องมาห่างเหินกันเพราะถูกกีดกั้นนะครับแบ่งแยกด้วยรัฐบาลนะฮะทั้งๆที่ไทยไม่เคยเอาเปรียบนะครับไม่เคยคิดรุกรานแผ่นดินลาวตรงกันข้ามกับมีแต่ความช่วยเหลือที่พร้อมจะหยิบยื่นให้ทุกเมื่อนะครับอ่านี่ถ้าเขาก็บอกนะนี่ถ้าผู้นำลาวนะครับไม่เอียงไปทางเป็นอ่าฝ่ายปรปักษ์กับไทยนะครับต่อต้านไทยชาวลาวและสปปลาวก็จะได้รับการดูแลอย่างจริงใจและเต็มใจแบบให้เปล่าจากคนไทยจากรัฐบาลไทยมากกว่าอ่าเขาก็บอกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นอ่าส่วนตัวนะครับที่ส่วนบุคคลนะครับผมนะฮะก็สำหรับท่านใดที่ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าผมดูแล้วใจฟูมากนะครับ ที่เจ้าหน้าที่ไทยปฏิบัติแบบเป็นกันเอง ยินดีกับพี่น้องคนลาวที่ได้เอาสินค้ามาขายที่ฝั่งไทยนะครับนะฮะ สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าไทยลาวพี่น้องเดียวกันครับ ดูไปยิ้มไปนะครับผม สำหรับนี้ก็บอกว่าดูแล้วมีความสุขมากครับ นี่คือสิ่งที่ต้องการของมนุษย์นะครับผมฮะ ที่ชายแดนไทยลาว ห้วยโกนห้วยโกนห้วยโกนนะฮะจังหวัดน่าน คนลาวเอาของป่ามาขายทุกวันเสาร์คนเยอะมากต้องอ่าตั้งแต่เช้าไปสายของหมด ของดีมากค่ะอ่าก็จะเป็นตลาดอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผมเพราะว่าจังหวัดน่านก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ ที่มีชายแดนเนาะติดกันติดกัน ไทยลาวติดกันอยู่หั่นเช่นเดียวกัน เขาก็บอกว่านี่แหละคือพี่น้องกันเนาะเว้าภาษาเดียวกัน แม้จะมีน้ำโขงกั้นกลาง แต่ก็สนิทสนมฮักกันเว้าภาษาเดียวกันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสปปลาวเสมอลาวไทยไทยลาวมั่นยืนนะครับผมฮะคอมเมนต์นี้ ก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า รักกันนะคะไทยลาวนะครับผมฮักกันเด้อเนาะฮักกันเด้อเนาะ ไทยกับลาวคือพี่น้องกันครับผม แล้วก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าตลาดนัดบ้านเวินบึกอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลฝั่งไทยอ่า คอมเมนต์นี้บอกว่านี่แหละเผ่าพันธุ์นะครับสายสัมพันธ์บ่มีเหือดแห้งของลาวไทยใกล้ชิดกัน เว้าจาพามวลนะครับเว้ากันฟังง่ายทุกวัยทุกรุ่นลาวแท้ๆสิฮักกันลาวไทย ใจผูกพันนะฮะผมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่าดูไปยิ้มไปไทยลาวน่ารักทุกคนนะครับชอบดูมากจ้าป้าเคยไปเที่ยวลาวไปนอนพักเจอทุกคนเป็นกันเองมากๆจ้านะครับผมนะฮะ ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ไทยลาวขอให้ฮักกันแพงกันไปเด้อเนาะอย่าไปยึดติดกับอดีตนะฮะคนไทยยินดีต้อนรับคนลาวเสมอนะครับผมก็บอกว่านี้นะฮะสำหรับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าทหารไทย อ่าบทน่ารักก็น่ารักบทโหดก็สุดใจเพิ่นว่า <laughs> ก็อยู่ในที่ตลาดก็จะมีเป็นทหารเนาะผู้ที่เพิ่นดูแลความปลอดภัยเนาะโดยเฉพาะมันอาจจะกวดกาเกี่ยวกับ อ่าเครื่องข้องเนาะของพี่น้องชาวลาวที่ว่าเอาไปขายโดยเฉพาะก็แม่นกวดหาสิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นแหละเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎที่ที่ที่เพิ่นได้มีการห้ามไว้เนาะ อ่าคนอีสานกับคนลาวนะครับมันก็โคตรเงาเดียวกันนั่นแหละครับนะฮะเจ้าหน้าที่ไทยก็คุ้นเคยกันสมมุติคนอีสานกับคนลาวด่าด่ากลับว่าบักไออย่างอย่างต่างๆนะครับก็สะเทือนใจทั้งสองฝ่ายนะ <laughs> นะครับผมนะฮะ คนลาวคือกันนะครับผมนะฮะ อยากบอกว่าไทยลาวคือภาษาที่พูดแล้วฟังรู้เรื่องแม้บางคำจะไม่เหมือนกันแต่เข้าใจกันมากที่สุดคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าดู อ่า พูดภาษาเดียวกันเลยง่ายครับ พี่น้องภาคอีสานรักมากด้วยนะฮะ ดูคลิปก็ใจฟูมีความสุขด้วย น่ารักที่สุดไทยลาวเราพี่น้องกันนะครับผมนะฮะ ดูไปยิ้มไป ดีต่อใจดูแล้วน่ารักอบอุ่นนะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้ความจริงนะครับ ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับผมนะฮะ คนไทยจะรักคนลาวมากครับ พูดก็พูดภาษาเดียวกัน คนลาวนิสัยอ่อนน้อม น่ารักทุกผู้ เอ่อ น่า น่ารักทุกผู้ทุกวัยครับ โดยเฉพาะ ผู้สาวลาวเป็นตาฮัก <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของชาวลาวเลยครับนะครับ ก็บอกมาอย่างนี้เนาะ คนไทยลาวฮักแพงกันไว้ พึ่งพาอาศัยกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ อัธยาศัยอยู่กันงอมงอมแงมแงมมีอะไรก็พูดจากันดี อย่าทำเหมือนตุ๊ดๆไม่พูดนะครับผม อ่า อยากเห็นไทยลาวรักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับผม ส่วนคอมเมนต์นี้ผมขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ นี่แหละวิถีพี่น้องสองฝั่งโขงเป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม โอเคนะครับ ผมก็จะมาสรุปอยู่ใน ในเรื่องราวนะครับของคอมเมนต์นี้ก็คืออย่างที่พูดนะครับ เพราะว่า ความเป็นจริงนะครับผมคือตอนที่กูดได้มีโอกาสไปที่ประเทศไทย คือกูดก็ไปบ่อยนั่นแหละ ไปเรื่อยๆนั่นนะ ไปเรื่อยๆ ไปบ่อยไปเรื่อยๆ อ่า เวลาที่เฮาเว้าจา เวลาที่เฮาเว้า อิหยังนำกันเนาะ คันถ้าเฮาบอกกับทางพี่น้องทางประเทศไทยว่า โอ้ อ่า ผมมาจากทางสปป.สปป.ลาวเด้อสิเนาะนะ เพิ่นก็จะรู้สึกว่าเพิ่นจะ อ่า ตื่นเต้นเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ อ่า เว้าจากันก็รู้สึกแบบเว้านัวหัวม่วนนะ สนุกสนาน มีหยังก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน โดยเฉพาะเนาะสิ่งที่กูจะมักแลกเปลี่ยนก็คือว่าจะแลกเปลี่ยนทางด้านภาษาการเว้านี่ล่ะ อ่า อย่างเช่นว่าถ้าไปไทย อ่า ที่ไทยนี่เรียกว่าอะไร อ๋อ ภาษาลาวเรียกอย่างนี้นะ เอ่อ บาง บาง บางอย่างมันก็จะเหมือนกันนะครับ บางอย่างก็จะเรียกไม่เหมือนกันอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมภาษาที่ ที่เราพูดจาด้วยกันแล้วมันรู้สึกแบบ อ่า เหมือนกับว่าอะไรนะ แบบ รู้สึกเป็นมิตรที่ดีต่อกันอ่ะ เหมือนกับพี่น้อง อ่า ที่ห่างเหินกันมานาน <laughs> แล้วก็มา มาพบกันอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เนาะก็ถือว่าเป็นคลิปที่กูได้มาให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งว่า หลายๆคอมเมนต์เนาะที่มีการคอมเมนต์เข้ามาต่อกับพี่น้องลาวที่ว่าได้ไปขายเครื่องอยู่ที่ตลาดชายแดนนี่นะ ก็ถือว่าเราได้ฟังแล้วได้ยินแบบนี้แล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งเนาะ ก็ขอให้ความผูกพันของพี่น้องลาวไทยเรา ก็ยังคงให้ฮักกันอย่ายิ่งมั่นแก่นแบบนี้ไปตลอดไปนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะกูเองก็ อ่าบ่ได้มีหยังหลายเนาะ มีแต่เพียงส่ำนี้ที่จะออกมาเว้า อ่า มาจาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อ่า ขอขอบใจทุกท่านที่ว่าเข้ามาติดตามรับชม อ่า คลิปของกูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบกันเลย แล้วก็สนับสนุนกูมาโดยตลอด ซึ่งในปัจจุบันนี้เนาะช่องก็ หกหมื่นกว่าละนะที่ผู้ติดตามต้องขอขอบใจนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่ support ผม ถึงแม้ว่านะครับในช่วงนี้นะครับ อ่าที่ช่องของผมก็อาจจะอัพคลิปไม่ค่อยปกตินักนะครับ โดยที่ผ่านมา ผมก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ผมก็อาจไม่ได้ทำคลิปนะครับ อาจจะแบบลูกไม่สบายมั่ง งานอะไรต่างๆมั่งนะครับ ก็ ก็ไม่ได้มีเวลา มาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับผมนะฮะก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมผมก็ มีโอกาสไปโน่นไปนี่นะครับ ผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยแล้วก็ลาวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะสบายดี สวัสดีครับ